สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมแบบออกสไตล์ญี่ปุ่นนิดๆมาฝากกันนั่นก็คือเต้าฮวยชาเขียวนมสดค่ะ เมนูนี้จะใช้ชาเขียวเนี่ย มาเป็นส่วนประกอบ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำเต้าฮวยชาเขียวนมสดกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเต้าฮวยชาเขียวนมสดกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย น้ำเปล่าค่ะ นมข้นจืดค่ะ ที่เราเห็นแบบใส่พวกชากาแฟอะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็นนมรสจืดค่ะ นมสดรสจืด นมข้นหวานค่ะ ผงชาเขียว อันนี้แนนใช้เป็นผงวุ้นค่ะ แล้วก็ผงเจลาตินค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ ผงเจลาตินเนี่ยถ้าที่บ้านใครมีแบบเป็นแผ่นก็สามารถใช้แบบเป็นแผ่นแทนได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลย ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำเต้าฮวยชาเขียวนมสดกันเลยนะคะ เราก็เริ่มจากนำน้ำเปล่าเมื่อกี้ใส่ลงไปต้ม อันนี้แนนใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้มให้เดือด เดือดมากๆนะคะ เดือดแบบมีฟองเลย แล้วทีนี้เราก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ แล้วคนให้ละลาย นี่พอตอนนี้ผงวุ้นเริ่มละลายแล้วนะคะ งั้นก็จะใส่พวก ผงชาเขียวค่ะ คนอีก นมข้นจืดค่ะ นมสดค่ะ นมสดอันนี้ซื้อแบบเป็นกล่องหรือเป็นเป็นขวดก็ได้นะคะ พัชไลท์อย่างเงี้ย เออ เป็นรสจืดแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะตั้งไฟรอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวชาเขียวของเราก็เริ่มเดือดอีกครั้งแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตา ปิดเตาแล้วก็ใส่ผงเจลาตินลงไปค่ะ ที่แนนใส่ผงวุ้นไปตอนที่น้ำเดือดก็เพราะว่าผงวุ้นเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่แบบใช้งานได้ดีตอนที่น้ำเดือดมากๆนะคะ แต่ว่าผงเจลาตินเนี่ยต้องใส่ทีหลังเพราะว่าถ้าใช้อุณหภูมิที่มันสูงเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพที่ดี อ่า นั่นแหละเราจึงต้องปิดเตาก่อนแล้วค่อยใส่ผงเจลาติน โอเค ทีนี้ก็คนให้ละลายเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ อันนี้ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มลงไปอีกก็ได้นะคะ ทีนี้ก็คนให้ละลายแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปกรองแล้วก็ใส่พิมพ์ แล้วแช่เข้าตู้เย็นกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะกรองพวกแบบที่วุ้นที่อาจจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย หรือว่าเศษชาเขียว ผงชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยออกไปนิดนึง แต่ว่าถ้าที่บ้านใครมีผ้าขาวบางเนี่ย อาจจะใช้ผ้าขาวบางมากรองอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่มีเศษผงชาเขียวอย่างนี้ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้เราก็ มาตักใส่พิมพ์กันเลย ประมาณนึงไม่ต้องเต็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่นม นมสดไว้ข้างบนอีกที นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็นกัน แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เต้าฮวยชาเขียวนมสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เสร็จตัวแล้วเป็นอย่างดี นี่ประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะใส่ นมข้นจืดลงไปค่ะ อันนี้โรยหน้าด้วยถั่วแดงกวนหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเต้าฮวยชาเขียวนมสดของเรานะคะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ